ปังกว่าใคร ซุปตาหนุ่มถูกแบรนด์ระดับโลกจองตัว นาทีนี้ฮอตเกินต้าน ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้ว สำหรับ brand ambassador คนล่าสุดที่แบรนด์ดังอย่างทอตส์ เลือกหนุ่มคนนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่คือ ศิลปินหนุ่มจังกูวง NCT เป็น brand ambassador ชายคนแรกที่แบรนด์จิ้มเลือก งานนี้สร้างความตื่นเต้นแบบสุดๆให้กับแฟนคลับทั่วโลกเลยก็ว่าได้ สำหรับแบรนด์ทอตส์เป็นแบรนด์แฟชั่นเครื่องหนัง และรองเท้าจากอิตาลีบอกเลยว่าปังสุดยอดไปเลย จองอูเป็นสมาชิกของวงบอยแบนด์ NCT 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 127 ภายใต้สังกัด SM Entertainment เดบิวต์เป็นสมาชิก NCT ในปีพ.ศ. 2561 และเข้าร่วม NCT 127 ในปีเดียวกัน เขาเป็นนักร้องนำและนักเต้นนำใน NCT 127 อย่างเป็นทางการ และมีผลงานตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมา